อ่ะฮะอย่าเพิ่งไปครับผมอย่าเพิ่งไปไหนเลยอย่าเพิ่งรีบไปดูคลิปนะครับผมก่อนที่จะไปดูคลิปก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆมากมายในช่องเรานะครับผมและถ้ากดติดตามเรียบร้อยแล้วก็ไปดูคลิปได้เลย
ก็สวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้นะฮะเราอยู่กันในเกมตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานกันในเซิร์ฟจีนกันอีกแล้วนะครับผมซึ่งผมบอกเลยว่าวันนี้นะฮะมีทั้งตัวละครและอีเวนต์ใหม่เยอะมากๆนะครับผมแต่ผมขออนุญาตนะครับผมแยกเป็นหลายๆคลิปไปแล้วกันนะฮะจะได้แบบว่าแยกไปดูทีละคลิปแล้วกันนะครับผมจะได้แบบไม่งงกันเนาะโอเคเริ่มที่อีเวนต์แรกกันก่อนเลยละกันนะครับผมก็คือการสุ่มนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับตัวละครใหม่ไม่ได้มาแต่อย่างใดนะทุกคนนะแต่เป็นตัวละครร่าง2เว้ยทุกคนซึ่งดูความหล่อเท่ของเขาซะก่อนนะครับเขาเหมือนกำลังใส่แว่นกันแดดหรืออะไรอยู่ที่เป็นเทคโนโลยีทันสมัยอะทุกคน ไม่เข้าใจว่าเกาะสมุทรเขามีเทคโนโลยีที่กว้างไกลขนาดนั้นแล้วหรือเปล่านะครับผม <laughs> แต่บอกเลยว่าโคตรเท่ทุกคนบอกเลยโคตรเฟี้ยวครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูร่าง2เลยละกันนะครับซึ่งตัวละครตัวนี้นะผมก็คือตัวละครปากระเบนแห่งเกาะสมุทรนั่นเองนะครับผมนี่เลยนะครับผมตอนแรกนะผมยังบังตาอยู่เลยนะฮะนี่ครับผมร่างนี้นะครับผมจะเป็นร่างที่ผมบังตามองไม่เห็นอะไรเลยนะทุกคนนะแต่พอเป็นร่าง2ครับผมก็ยังบังตาอยู่ดีนะครับผมปากระเบนก็ยังเป็นเคลือบทองนะครับแต่พอเป็นร่าง3เมื่อไหร่ครับผมนี่โคตรเท่เขาบินได้แล้วนะทุกคนนะแถมเขามีเสื้อเกราะที่แบบโคตรเท่นะครับผมแล้วก็มีแว่นด้วยนะครับและผมเขาก็ไม่บังตาอีกต่อไปนะครับผมเขาก็ขึ้นเสยเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยซึ่งผมบอกเลยว่าโคตรโหดและโคตรเท่มากๆเลยนะครับผมซึ่งจะมีคนถามแน่นอนนะผมว่า skill ร่าง2ของเขาทำอะไรได้นะครับผมก็คือทำให้ skill ที่2ของเขานะผม skill นี้นะครับนี่เลยนะครับใช้งานได้ทุกๆ5วินะครับผมมอบให้กับเป้าหมายได้เลยเองนะครับผมนี่เลยนะครับ skill นี้นะครับบอกเลยว่าโคตรดี ซึ่ง skill นี้นะครับผมเงื่อนไขของมันเนี่ยก่อนที่ยังไม่มีร่าง2นะครับก็คือต้องให้ตัวละครปากาเบนนะครับผมโจมตีติด critical ก่อนนะครับผมจะทำให้ติด skill ที่2นะครับแต่พอเราอัพเป็นร่าง2ปุ๊บนะครับไม่จำเป็นต้องติด critical ก็สามารถใช้ skill นี้ได้ทุกๆ5วินาทีแล้วนั่นเองนะครับผมแถม skill นี้สามารถซ้อนทับกันได้สูงสุดถึง3ขั้นเลยทีเดียวเชียวนะครับผมบอกเลยว่าโคตรเยอะซึ่ง skill นี้นะครับผมก็เป็นการที่ทำให้เป้าหมายนะผมโดน damage พิษแรงขึ้น 10% นั่นเองนะครับผมบอกเลยนะครับว่าถ้าเราอัพเป็นร่าง2เมื่อไหร่นะผมไม่ต้องจำเป็นต้องหวังคีอะไรแล้วเราสามารถปล่อย skill นี้ได้เลยนะครับผมภายใน5วินั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าโคตรดีนะฮะแต่ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะใช้งานจริงได้หรือเปล่านะสำหรับในการ boost นะครับผม damage พิษนะครับซึ่งผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะไป combo ไข่มุกสีม่วงที่เป็นพิษเย็นได้หรือเปล่านะครับแต่บอกเลยถ้า เป็นการที่ buff ได้อาจจะทำให้ตัวละครจู่ชิงหรือไม่ก็หอสมุดโตเบต้าเป็นหนึ่งตัวละครแน่นอนนะครับถ้าตัวนี้ติด meta เนาะเราต้องมาดูกันอีกทีนึงแล้วกันนะครับแต่ผมบอกเลยว่าน่าติด meta ยากครับผมถ้าเป็น skill ที่ช่วยเหลือเพื่อนอย่างเงี้ยมันต้องแบบว่า damage เวอร์ๆไปเลยครับผมถึงจะดีนะครับผม น่าจะต้องลองต่อไปครับผมว่ามันจะติด meta หรือเปล่านะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาสุ่มให้ทุกคนดูแล้วกันนะครับผมซึ่งตอนนี้นะครับเรามีอยู่7ใบด้วยกันนะครับผมไปเริ่มสุ่มกันเลยนะครับซึ่งตู้ rate ของเขาผมก็จะมาอีก2ตัวละครก็คือตัวละครถังเทียนนะครับแล้วก็ตัวละครปัวไซซีนะครับผมซึ่งผมบอกตรงนะครับว่าเราไม่ต้องการอะไรอยู่แล้วครับผมเพราะว่าเรามีตัวละครทุกตัวอยู่แล้วนั่นเองนะครับผมเราเลยสบายใจนั่นเองนะครับผมได้ถังเทียนมานะครับผมไม่เป็นไรข้ามๆไปก่อนนะครับผมชิวๆไปนะฮะโอเคซึ่งบอกเลยตู้นี้เป็นตู้สุ่มที่ผมชิวที่สุดเพราะว่าเรามีตัวแล้วเราก็เลยรีวิวให้ทุกคนดูได้แล้ว <laughs> สบายอกสบายใจโอเคครับผมได้ปากกาเบนมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมโอ้โหได้ง่ายจริงๆนะครับพอไม่อยากจะได้เนี่ยพออยากจะได้นี่คือแบบการันตีกว่าจะมาไอ้บ้าเอ่ยตู้นี้ก็การันตีก็19 ครั้งนะครับทุกคนนะเหมือนตู้ปกติเลยนะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมก็น่าจะทำ tier ให้ทุกคนดูแล้วกันนะครับผมว่าแต่ละตัวเนี่ยมันตัวไหนดีบ้างแล้วกันนะครับผมแต่อาจจะแบ่งเป็นแบบว่าคนเริ่มเล่นใหม่หรือว่าพอไปกลางๆเกมแล้วพอไป late game นะครับผมมันเป็นยังไงแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวรอติดตามมันได้เลยนะครับถ้าใครอยากจะดูเนาะ เพราะว่าผมก็ไม่อยากจะทำอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวจะโดนแบบว่าดราม่านะครับผมว่าตัวนี้อ่อนตัวนี้เก่งนะทุกคนนะผมก็เลยกลัวๆหน่อยละกันนะครับซึ่งจากที่ผมพูดมากไปอย่างนี้ก็ได้เสียเปิงแล้วก็ตัวละครปัวไซซีมาเป็นอย่างละตัวนั่นเองนะครับผมก็ไม่เป็นไรครับผมอย่างน้อยเราก็สบายใจแล้วเหมือนตัวละคร GM จะรู้นะครับผมเลยเอาตัวละครเสียเปิงมาให้เรานะครับเพราะว่ามาแก้ทางทีมพิษหรือเปล่า อาจจะติด meta หรือเปล่าไอเสียเปิงเนี่ยเพราะว่ามีแก้ทางพิษนะฮะโอเคได้ถังเทียนมาอีกหนึ่งตัวละครนะครับผมไม่เป็นไรข้ามๆไปก่อนตอนนี้เราก็สุ่มแบบชิวๆนะครับผมแล้วก็สบายๆสมองนะครับโอเคผมได้ตัวละครกระเบนอีกแล้วโอ้โหพอไม่อยากจะได้นี่ได้บ่อยจริงๆเลยนะลูกไอ้บ้าเอ่ยมาดิมาทีๆอย่างนี้ชอบเลยชอบเลยมาทีๆอย่างนี้ฉันชอบเลยไอ้บ้าเอ่ยมาอีกมาอีกมาอีกดิมาอีกดิมาอีกดิโอเคเปิดไปก่อนแล้วผมเปิดไปกันก่อนรัวๆทีเรียวรัวๆนะฮะปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปุ๊บโอเค จบไปที่เรียบร้อยประมาณนี้แหละครับผมคลิปนี้นะฮะก็พามารีวิวร่าง2กับตัวกระเบนเฉยๆละกันนะครับผมแล้วก็มาสุ่มเล็กๆน้อยๆให้ทุกคนดูละกันนะฮะแต่บอกเลยว่าคลิปหน้าเราติดตามมาได้เลยนะครับเพราะว่ามีเซอร์ไพรส์ตัวละครใหม่และกิจกรรมใหม่โคตรเยอะนะครับผมนี่เลยกิจกรรมโปเกมอนโกนะครับผมแล้วก็ตัวละครใหม่มาแล้วครับผมถ้าอยากรู้เดี๋ยวรอติดตามกันได้เลยครับผมไป
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.